สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่ได้เข้าร่วม sketchunivercity นะครับเป็นโรงเรียนห้องเรียน เป็นที่พักพิง เป็นที่แลกเปลี่ยน นะครับความคิดเป็นที่พัฒนาตัวเอง เป็นทุกอย่างนะครับของวงการออกแบบก่อสร้างของไทยนะครับที่ทุกคนอยากจะมาพัฒนาตัวเอง up skill re skill เพื่อยกระดับ นะครับทุกคนเนี่ยเข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับโดยใช้โปรแกรมเด็กเล่นที่สนุกๆที่ชื่อว่าโปรแกรม SketchUp ครับ Sketchunivercity นะครับตั้งขึ้นมาจากทีมงานบ้าน SketchUp นะครับเพื่อยกระดับ นะการเรียนรู้ SketchUp แต่เดิมเนี่ยผมอาจารย์ป้อมนะครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจบ้าน SketchUp แล้วก็บริษัทบ้าน SketchUp ด้วยนะครับเราตื่นแต่เช้ามานะครับตั้งแต่ปี 2013 ทำคลิปวิดีโอการสอนนะครับมากกว่า 1,500 ตอนนะครับอยู่ใน YouTube นะครับรวมถึงเราได้เปิดคอร์สอบรมนะครับตั้งแต่ Basic จนถึง Advanced นะครับมีคนที่เข้าเรียนกับเราตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกินหมื่นคนนะครับ แล้วก็ผมก็ยังเดินทางไปเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็ไปสอนตามองค์กรต่างๆด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วองค์กรเหล่านี้นะครับหน่วยงานเหล่านี้หรือตัวบุคคลต่างๆที่ผมได้ไปสอนมาเนี่ยความรู้เนี่ยมันค่อนข้างจะกระจัดกระจาย นะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องการที่จะรวบรวมนะครับความรู้ที่มีทั้งหมดนะครับรวมไว้ในจุดๆเดียวเลยนะครับก็เลยตั้งนะครับ บ้าน SketchUp ขึ้นมาปุ๊บก็คิดถึงเรื่อง วิทยาลัยนะผมเรียกวิทยาลัยแล้วกันนะเป็นแหล่งรวบรวมแล้วกันนะครับคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยจริงๆแต่มันเป็นที่ที่ผมอยากจะให้มันรู้สึกเหมือนกับทุกคน back to school นะครับ sketchunivercity นะครับตอนนี้ ได้ดำเนินการนะครับ พัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเรานับถอยหลังอยู่นะครับตอนนี้ อยู่ อีก67วันนะครับจะเป็นที่ที่ทุกคนเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เราได้มีนะครับ เป็นลักษณะเป็นอาคารเรียนนะครับชั่วคราวก่อนนะครับถ้าใครคลิกเข้ามาที่ sketchuphome.com นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมี sketchunivercity นะครับแล้วก็มี countdown นะ เข้าสู่มหาลัยครับคลิกเลย เมื่อเรากดเข้าสู่มหาลัยแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับ มหาวิทยาลัยอยู่ในนี้ครับซึ่งณวันนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับก่อนนะ นักเรียนของเราก่อนนะครับที่ผ่านนะครับเข้ามาหรือ สมัครเข้ามานะครับซึ่งเครื่องมือตัวแรกนะครับที่ นะครับเราพัฒนาขึ้นมาในปีนี้นะครับขอย้ำในปีนี้นะครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า sketchunivercity Extension นะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับจะแจก นะครับทุกครั้งที่เรามีเปิดคลาสสอน นะครับ ใน sketchunivercity ในอนาคตด้วยและในปัจจุบันด้วยนะครับเราจะมีคือให้ทุกคนณวันนี้นะครับเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับวันที่1นะครับเดือนกันยายน 2566 เราได้เปิดตัว Profile Maker นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อจะยกระดับนะครับ นักเรียนทุกคนที่อยู่ใน ทำงานในเรื่องการออกแบบก่อสร้าง ที่สามารถที่จะใช้โปรแกรม SketchUp ขั้นพื้นฐานได้ จะนำเครื่องมือ Profile Maker นี้ไปใช้ประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการขึ้นโมเดล ทุกสาขาวิชานะครับ มันมีส่วนองค์ประกอบต่างๆมากมายที่เดี๋ยวทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ตอนนี้เราเปิดตัวมาเมื่อวานนี้นะครับ มีคนสมัครขึ้นมาเนี่ย เกิน 200 คนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าเครื่องมือแต่ละตัวคืออะไรนะครับ เอาตัวแรกก่อนนะครับ เราเรียกว่า Sketch University Extension นะครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่ใช่มหาลัยจริงๆนะครับ เป็นตัว C นะครับ แล้วก็ Sketch ติดกันเลยนะครับ มันคือเว็บไซต์ มันคือแพลตฟอร์ม มันคือที่ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับ โอเคครับ ในเครื่องมือครับ เวลาเราลงทะเบียนเรียนมหาลัยนะครับ เราก็จะมี Profile Maker นะครับ ที่เป็นคลาสที่ 2 นะครับ Quick BOQ เนี่ยเป็นคลาสแรกนะครับ เปิดตัวก่อนมหาลัยจริงๆด้วยนะ เพราะว่าหลายคนอยากเรียนนะครับ แล้วก็เปิดก่อน เพราะว่าถ้ารอเนี่ยนะครับ หลายคนโอ้โหโลกมันการแข่งขันมันสูงนะครับ ต้องการเรียนรู้แล้วก็เปิดก่อนดังนั้นเองเนี่ยขอบคุณทุกคนมากนะครับ Profile Maker ตอนนี้คนลงทะเบียนเกิน 200 คนแล้ว แค่วันเดียวนะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะช่วยการทำงานให้ทุกคนดีขึ้นจริงๆนะครับ Easy and fun นะ เราไปดูในคลิปวิดีโอสอนนักเรียนทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปนะ เราทำคลิปไปแล้ว 18 ตอนนะครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็มีหนังสืออีก 100 กว่าหน้านะครับ เข้าไปทำเวิร์กช็อปเลย เครื่องมือตัวนี้นะครับ เยี่ยมมากๆแน่นอนครับ ต่อไปครับ Quick BOQ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในการถอดราคาคิดราคานะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ Quick BOQ เวอร์ชัน2นะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ผ่านเพจบ้าน SketchUp นะครับ โอเค แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า นะครับ เมื่อทุกคนลงทะเบียนเรียนนะครับมาแล้วเนี่ย ทุกคนจะได้รับอีกตัวหนึ่งต่างหากครับฟรี ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า Extension Lab โอเค หลายคนจะงงว่าอะไรคืออะไรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า sketchunivercity ครับ Extension เป็นรายวิชา อาจารย์ป้อมจะเปิดทุกรายวิชาขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนมา up skill re skill และทุกๆวิชานั้นจะมี tool ที่พัฒนาขึ้นมาโดยโปรแกรมเมอร์คนไทยและชาวเวียดนาม และอีกหลายคนเข้ามาร่วมเราในอนาคตครับ นั้นนักเรียนทุกคนที่เรียนกับอาจารย์ป้อมนะครับ ทุกวิรายวิชาจะได้สิ่งที่ แตกต่างจากที่อื่น หนึ่งก็คือความรู้ที่อาจารย์ป้อมมีกับทีมงานอาจารย์ป้อมนะครับ ที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนนะสองก็คือเครื่องมือที่ Exclusive ให้ ซึ่งแน่นอนครับ คนที่ได้รับ Profile Maker ครับ ก็จะได้เครื่องมือ Profile Maker คนที่เรียน Quick BOQ ก็ได้รับ Quick BOQ แต่นะครับ มันจะมีเครื่องมือเล็กๆ น้อยๆ เครื่องมือที่เขาเรียก utility อ่ะ เครื่องมือที่อำนวยความสะดวกนะครับต่างๆ ที่มันไม่ได้อยู่ในรายวิชา แต่มันต้องใช้ อาจารย์ป้อมคิดว่าเฮ้ย ทุกคนต้องไปซื้อตลอดเวลาเลยเหรอต้อง200 400 500 1,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะต้องไปจ่ายเงิน นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ที่เราต้อง ใช้จ่ายลงไปนะในการนะครับพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราก็ คิดว่าไม่น่าจะมีไม่ควรจะมีดังนั้นเองนะครับเราก็จึงแถมนะครับเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า Extension Lab นะครับก็คือถ้าเป็นในมหาลัยเนี่ยก็จะมีห้องทดลองใช่ไหมครับห้องพัฒนานะครับห้อง lab เราก็เลยพัฒนาเครื่องมือขึ้นและจะแถมฟรีเลยครับให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ ลงทะเบียนเรียน1ครั้งในมหาลัยและเครื่องมือเหล่านี้นะครับอาจารย์ป้อมจะสร้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจะมีแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีครับและเครื่องมือเหล่านี้จะอำนวยความสะดวกให้ทุกคนทำงานได้เร็วขึ้นนะครับใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ใน sketchunivercity นะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับแต่ตั้งเรียนทุกคนตอนนี้ได้รับฟรีครับ โอเคนะครับทุกคนนี่คือเหตุผลนะครับว่าอยากอธิบายให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย Sketch University Extension กับตัว Sketch University Extension Lab มันต่างกันยังไงต่างกันตรงนี้แหละครับนะครับคือมือตัวนี้ก็จะแจกฟรีแล้วก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าใครลงทะเบียนเรียนวิชาไหนก็จะต้องจ่ายค่าเทอมเข้ามาเหมือนวิทยาลัยธรรมดานะครับแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับโอเค sketchunivercity ในอนาคตนะครับเราจะมีช่องทาง นะครับในการ สมัครอาจารย์ที่เป็น professional มากขึ้นคือผมเองถึงจะสอน SketchUp เพื่อขั้นพื้นฐานได้ดีแล้วก็สอนพวกโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สนะครับแต่ผมเองไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้การทำงาน SketchUp เนี่ย มันต้องมีคนรู้นะครับจริงๆโครงสร้างสถาปัตย์งานระบบงานท่องานเครื่องกลต่างๆเนี่ย ในอนาคตนะครับ sketchunivercity ก็จะมีอาจารย์มากขึ้นเรื่อยๆผมจะเชิญอาจารย์ที่มีทักษะความสามารถนะครับที่ใช้ SketchUp ได้เก่งเนี่ยเข้ามาจอยกันมากขึ้นนะครับก็ติดตามนะครับหลายวิชาเครื่องมือต่างๆโซลาร์เซลล์กำลัง วางแผนกันอยู่ มีงานระบบ Piping MEP HVAC มีการทำแผนงานด้วยนะ 4D 5D อันนี้อยู่ใน list ของมหาลัยแล้วนะครับโอ้โหมีเยอะมากนึกไม่ออกเลยว่ามันเยอะครับที่อยู่ในแผนของเรานะครับติดตามนะครับก็ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าสนใจนะครับเข้ามาเจอคลิปนี้ด้วยแล้วก็นะครับก็ไปดูที่ ตัว sketchuphome.com หรือ sketchunivercity นะครับ โอเคมาพูดมาเยอะแล้วนะครับเราก็มาเริ่มต้นกันเลย Extension Lab ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาสอนการติดตั้ง Extension Lab นะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับ โอ้เกือบลืมเลยแหมเดี๋ยวน้อยใจแม่เดี๋ยว ลืมไปได้ยังไงแต่ต้องขอบคุณก่อนด้วยต้องขอบคุณก่อนครับกลุ่มคนนักเรียนนะครับ ประมาณ 5,000 คนในห้องเรียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วลงทะเบียนเรียนกัน 5,000 กว่าคนนะแต่มีคนอยู่ในห้องเรียน 4,000 กว่าคนผมก็งงเหมือนกันว่านักเรียนที่จ่ายค่าเทอมเข้ามาแล้วไม่ได้เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับ บางคนก็จริงๆบางคนซื้อเครื่องมือโดยที่ไม่เข้าเรียนเพราะว่าอยากจะสนับสนุนอาจารย์ป้อมอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณหลายคนด้วยถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณจากหัวใจนะครับอาจารย์ป้อมนะครับก็มี 5,000 คนคนเหล่านี้นะครับก็คือเป็นคนที่สนับสนุน เครื่องมือเหล่านี้นะครับสนับสนุนโดยกลุ่มคนเหล่านี้ครับ Innovator นะ Early Adopter นะครับคนที่ นะครับในช่วงโควิด ได้นะครับเข้ามาช่วยเหลืออาจารย์ป้อมนะในการที่สร้างนะครับ นะ Ecosystem งานการสอนนะครับแล้วก็พัฒนาเครื่องมือนะโปรแกรมเมอร์แล้วก็ขอบคุณโปรแกรมเมอร์ด้วยจากประเทศเวียดนามอันนี้ให้เครดิตนะครับ VBO Group นะครับแล้วก็กลุ่มQuick Design ของอาจารย์ยุนานะครับก็ตอนนี้เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า SketchUp BIM 2 นะต้องขอย้ำนะครับว่านักเรียนใน SketchUp BIM 2 ได้รับ นะครับ Extension Lab ฟรีครับอยู่แล้วครับ และเครื่องมือบางตัวใน Extension Lab ก็คือเครื่องมือเดียวกันอยู่ในห้อง lab อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือ นะครับนี่ครับ ฟิลเตอร์ โปรแกรมเช็ค Clash นะครับ โปรแกรมเช็คราคากลาง รวมถึงนะครับเครื่องมือ ที่ นี่ครับ Solid นี่เครื่องมือใหม่นะครับนั่นนี่เนี่ยอย่าลืมนะครับนักเรียนในห้องเรียน SketchUp BIM 2 นะครับที่อยู่ในช่วงออนไลน์นะครับแต่ตอนนี้ปิดคลาสไปแล้วและกำลังพัฒนาเป็นโปรอยู่อย่าลืมเข้ามานะครับตรงนี้ครับต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครสนใจนะครับ SketchUp BIM 2 ตอนนี้ปิดนะครับปิดการเรียนการสอนไปแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งติดต่อเข้ามานะครับอันนี้เดี๋ยวรอตัวโปรก่อนส่วนนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนี้นะครับถ้าตัวโปรเสร็จจะรับฟรีตลอดชีวิตครับแต่คนอื่นนี่ไม่ใช่นะจะต้องมีค่าบริการรายปีนะครับเดี๋ยวเป็นค่าเทอมรายปีนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะแยกกันนะ ถ้าเราเอาพูดจริงๆก็คือจะมีตัวนี้ นี่ครับ ซึ่ง ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ปิดไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในมหาลัยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ Extension Lab นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเครื่องมือตัวนี้ดีแน่นอนแล้วก็ฟรีด้วยครับสำหรับนักเรียนทุกคนครับ